รถยนต์ หมายถึงยานพาหนะทางบกที่ขับเคลื่อนที่ด้วยพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่ง และถ่ายทอดลงสู่ล้อ เพื่อพาผู้ขับ ผู้โดยสาร หรือสิ่งของไปยังจุดหมายปลายทาง ปัจจุบัน รถยนต์โดยส่วนใหญ่ได้รับการออกแบบอย่างซับซ้อนในทางวิศวกรรม และหลากหลายประเภท ตามความเหมาะสมของการใช้งาน หรือใช้สำหรับงานเฉพาะกิจ ประวัติรถยนต์ ก่อนช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ยานพาหนะของผู้คนในสมัยนั้นยังคงอาศัยแรงของสัตว์ เช่น รถม้า แต่หลังจากมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ได้มีการประยุกต์ใช้แรงดันไอน้ำ มาขับเคลื่อนเป็นยานพาหนะแบบใหม่ ที่ไม่ต้องอาศัยแรงของสัตว์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คาร์ล เบนซ์ วิศวกรชาวเยอรมัน ได้สร้างรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เพลิงเผาไหม้คันแรกของโลกได้สำเร็จ โดยใช้โครงสร้างแบบลูกสูบ เหมือนของเครื่องจักรไอน้ำ เพียงแต่ได้เพิ่มอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนเชื้อเพลิง ในรูปแบบของเหลว ให้กลายเป็นก๊าซ และเพิ่มวาล์วไอดีไอเสีย ในรูปแบบของเครื่องยนต์สี่จังหวะ หรือเรียกว่าระบบเครื่องยนต์แบบสันดาปภายใน เครื่องยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงในยุคแรกๆนั้น ใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รูดอล์ฟ ดีเซล พยายามคิดค้นพลังงานอื่นมาใช้กับเครื่องยนต์ จนสำเร็จเป็นเครื่องยนต์ดีเซล การใช้รถยนต์ในประเทศไทย ประเทศไทยเริ่มมีรถยนต์ใช้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยชาวต่างชาติเป็นคนนำเข้ามาภายในประเทศ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไทยได้เริ่มมีอุตสาหกรรมรถยนต์ โดยใช้ชื่อบริษัทว่าไทยรุ่งยูเนียนคาร์ แต่ปัจจุบันเชื้อเพลิงดังกล่าว มีราคาสูงขึ้นและปริมาณน้อยลงมาก ทำให้มีการคิดค้นรถยนต์รุ่นใหม่ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งสามารถผลิตขึ้นเองได้ และมีความนิยมมากขึ้น หลักการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่งเครื่องยนต์ที่เราจะกล่าวถึงกันเรียกว่า เครื่องยนต์เผาไหม้ภายใน หรือเครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยปกติเครื่องยนต์จะทำงานได้นั้น จะอาศัยองค์ประกอบของระบบหลักดังนี้ หนึ่ง ระบบน้ำมัน เบนซินหรือดีเซล สอง ระบบอากาศ สาม ระบบจุดระเบิด สามารถจุดได้สองแบบ จุดระเบิดด้วยประกายไฟ และจุดระเบิดด้วยการอัดอากาศ โดยเครื่องยนต์ทั่วไปที่เราใช้กันในรถยนต์นั้น จะมีการทำงานเป็นสี่จังหวะ เรียกว่า เครื่องยนต์สี่จังหวะ มีดังนี้ หนึ่ง จังหวะดูด ลูกสูบจะเคลื่อนที่ลง และวาล์วในไอดีจะเปิดออก ไอดีจะถูกดูดเข้ากระบอกสูบ จากสภาพสุญญากาศภายในกระบอกสูบ เมื่อลูกสูบเคลื่อนลงต่ำสุด วาล์วไอดีก็จะปิด สอง จังหวะอัด ลูกสูบเคลื่อนที่จากจุดต่ำสุดขึ้นไป หรือวาล์วไอดีและไอเสียปิดอยู่ ไอดีในกระบอกสูบจะถูกอัดให้มีปริมาตรเล็กลง สาม จังหวะกำลัง หรือระเบิด เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ใกล้ตำแหน่งสูงสุด หรือศูนย์ตายบนในจังหวะอัด จะเกิดประกายไฟที่หัวเทียน ไอดีก็จะถูกเผาไหม้ เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ถึงตำแหน่งบนสุด ลูกสูบก็จะเริ่มเคลื่อนที่ลง ในระหว่างการเผาไหม้ ก็จะให้กำลังงานออกมา โดยส่งผ่านลูกสูบ ก้านสูบ ไปสู่เพลาข้อเหวี่ยง สี่ จังหวะคายไอเสีย เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ใกล้ตำแหน่งล่างสุด หรือศูนย์ตายล่าง วาล์วไอเสียก็จะเปิดออก หลังจากลูกสูบเคลื่อนที่ลงตำแหน่งต่ำสุดแล้ว ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้น และไอเสียก็จะถูกไล่ออกไปผ่านวาล์วไอเสีย เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ถึงตำแหน่งบนสุด ก็จะเคลื่อนที่ลง วาล์วไอเสียก็จะปิด และวาล์วไอดีก็จะเปิดออก เพื่อเริ่มจังหวะดูดอีกครั้งหนึ่ง จากแหล่งพลังงานสู่การขับเคลื่อนล้อหลัง ตั้งแต่การจุดระเบิดในห้องเผาไหม้ จนเกิดพลังงาน ทำให้รถขับเคลื่อนให้ล้อหลังหมุนไป ปัจจุบันรถยนต์ได้รับการพัฒนาอย่างมาก เพื่อตอบโจทย์ความต้องการ ด้านการปล่อยมลพิษที่ลดลง และการประหยัดพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง